ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าแสงที่ดีเนี่ยคือความปลอดภัยแต่ความปลอดภัยมันคืออะไร วันนี้ผมเลยอยากพาทุกคนนะครับมาดูว่าโปรเจคเตอร์ Bi-แอล อี ดี จาก GPNE เนี่ยทำไมถึงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับคนไทย เพราะว่า Bi-แอล อี ดี นะครับคือหัวใจของเทคโนโลยีไฟหน้าของยุคนี้ครับ มันรวมทั้งไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำไว้ในเลนส์เดียวกันนะฮะทำให้ได้ลำแสงที่คมตัดขอบชัด และควบคุมทิศทางได้ดีกว่าหลอดทั่วไปอย่างแน่นอน GPNE เนี่ยเขาใช้ชิปนะครับ แอล อี ดี เกรดพรีเมียมพร้อมระบายความร้อนที่ออกแบบมาแบบเฉพาะเลย ให้คุณได้แสงสว่างเต็มกำลังโดยไม่ต้องกลัวเรื่องของความร้อนสะสมนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยที่พูดมานี่คือพื้นฐานง่ายๆเลยที่ทำให้ GPNE ของเราเนี่ยนิ่งและทนใช้งานได้อย่างยาวนานครับ เริ่มจากนี่เลยดีกว่าครับ จี เอส สามสิบ ครับ จุดเด่นของมันคือความคุ้มค่าครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะอัปเกรดจากไฟเดิมให้สว่างมากขึ้น แสงขาว หกพัน เค ครับ แสงคมนะฮะในราคาที่จับต้องได้ และแน่นอนครับ ถึงแม้จะราคาจับต้องได้ง่ายๆแบบนี้ แต่เรารับประกันให้ สาม ปีเต็ม จี สาม ครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ เพราะว่าให้แสงที่แรงขึ้น ชัดเจนมากขึ้น ไฟต่ำเข้ามาที่ ห้าสิบ วัตต์ครับ ไฟสูง หกสิบ วัตต์ แสงอยู่ที่ หกพัน เค เหมาะสำหรับคนที่ขับกลางคืนบ่อยๆ แสงไกลมองถนนชัดแต่ไม่แยงตา อ่า ลำดับต่อไปเนี่ย จี ที ยี่สิบ ครับผม หรือว่า จี ที ยี่สิบ ก็ได้ เป็นรุ่นที่รวมความทันสมัยกับเทคโนโลยีรุ่นล่าสุดครับ เพราะเขามากับไฟต่ำ หกสิบ วัตต์ ไฟสูง เจ็ดสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟสูงแบบ ที ไอ อาร์ ครับ เทคโนโลยีที่มีไฟสูงแบบกว้างกระจายตัวดีที่สุดเลยก็ว่าได้ เหมาะสำหรับรถยุคใหม่ครับ ที่ต้องการความสว่างแบบพอดี ดีไซน์สวย อ่า เท่ด้วยนะฮะ และที่สำคัญครับ ไฟสูงแบบกว้างทำงานได้ดีเยี่ยมมากๆเลย นี่ครับ จี พี เจ็ดสิบ รุ่นที่ผมใช้เองในรถส่วนตัวครับ มันคือไฟหน้าระดับมืออาชีพ นี่ ไฟต่ำเข้ามาที่ เจ็ดสิบ วัตต์ครับ ไฟสูงอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ แล้วก็มาพร้อมกับแสง หกพัน เค ครับ พร้อมไฟสูงแบบ strong นี่ strong งี้เลย ตัวโครงเนี่ยนะครับเขาสร้างจากอลูมิเนียมเต็มระบบนะครับ ระบบระบายความร้อนอัจฉริยะนะฮะ รับประกันถึง ห้า ปีเต็ม ให้แสงไฟต่ำแรงที่สุดในกลุ่มเลยนะครับ และที่สำคัญการันตีครับ ไม่มีฟุ้ง ไม่มีแยงตาแน่นอน และตัวสุดท้ายครับ จี แอล ห้า นี่คือที่สุดของโปรเจคเตอร์จาก GPNE เลยนะฮะ จุดเด่นของมันคือ Double Laser High Beam นี่ให้ไฟสูงที่แรงกว่าไฟสูงปกติถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวบอดี้เนี่ยนะครับ แน่นอนครับ อลูมิเนียมทั้งชิ้นพร้อมเคลือบกันสนิม แล้วก็รับประกันตลอดอายุการใช้งาน ฟังไม่ผิดครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานไม่มีใครเขากล้าที่จะให้แบบนี้อย่างแน่นอนนอกจาก GPNE ของเราครับ ทุกโปรเจคเตอร์ครับผมต้องบอกนะครับว่า GPNE ของเราเนี่ยผ่านมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด นะครับกันน้ำกันฝุ่นนะครับแล้วก็ใช้แสงสี หกพัน เค นี่พร้อมสารเคลือบหน้าเลนส์นะครับที่ให้ความชัดเจนที่สุดสำหรับการขับขี่ยามค่ำคืนครับไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือนอกเมืองนะครับแสงของมันเนี่ยยังคงนิ่งและคมรับประกันความมั่นใจได้เลยและนี่ครับคือเหตุผลว่าทำไมนักขับมืออาชีพอย่างผมเนี่ยนะครับถึงเลือก GPNE นะครับเพราะว่าในสนามเนี่ยผมต้องการแสงที่ตอบสนองเร็วและนิ่งทุกเส้นทาง GPNE เนี่ยนะครับผมเขาตอบโจทย์ในจุดนี้เพราะเขาใช้เทคโนโลยีที่มอบทั้งความทนทานและความสว่างคุณจึงได้ไฟหน้าระดับนักแข่งที่ผมไว้วางใจครับอย่ารอนะครับให้รถของคุณเนี่ยแสงเสื่อมสภาพแล้วค่อยเปลี่ยนอัปเกรดไฟหน้าของคุณวันนี้กับ GPNE Thailand แสงที่คมสว่างชัดเพื่อความปลอดภัยของทุกคนบนถนนครับ